สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานฝันปันสุขเกษตรกร บาย พ่อเพชรนะครับผม วันนี้จะพามาดูต้นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ตอนนี้ก็มีกิ่งทาบ ก็สำหรับถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็จะฝาก ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิป อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์หงเป่าสือครับ ตัวยอดก็จะ อ่ามี ตรงขอบๆจะเป็นสีแดงนิดนึง หยักเล็กๆครับผมใบจะใหญ่หนา จะต่างกับเฟิ่นหงมี่นะครับ เฟิ่นหงมี่จะเป็นใบยาวบิด ตอนนี้ก็ทาบได้ประมาณ สองอาทิตย์ครับผม อีกชุดหนึ่งก็ตัดไปแล้ว เป็นไส้แดงเหมือนกันครับผม ตัวนี้จะเมล็ดน้อยครับผม เมล็ดน้อยหวานอมเปรี้ยวนะครับ หงเป่าสือ ยังไม่มีลูกนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อมาทางไลน์ที่ ผมพิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับ กับเบอร์โทร สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ